หน้า1จาก4สุขศึกษาม.1 1 ข้อสอบวิชาสุขศึกษาม.1 หน่วยที่ 4 ความปลอดภัยในชีวิต 1. สิ่งที่เราสามารถนำมาใช้แต่ไม่สามารถบริโภคได้เป็นคำจำกัดความของข้อใด 1. เครื่องบริโภค 2. เครื่องอุปโภค 3. แหล่งบริการ 4. แหล่งบันเทิง ตอบข้อ 2 เครื่องอุปโภค 2. ผู้บริโภคที่ฉลาดควรยึดหลักอะไร 1. ปลอดภัยและประหยัด 2. ปลอดภัยและเป็นธรรม 3. ประหยัดและเป็นธรรม 4. ปลอดภัยประหยัดและเป็นธรรม ตอบข้อ 4 ปลอดภัยประหยัดและเป็นธรรม 3. ข้อใดกล่าวถึงอาหารเจือสารพิษได้ถูกต้อง 1. มีส่วนผสมวไม่เป็นไปตามโฆษณา 2. ไม่ผ่านการตรวจของกระทรวงสาธารณสุข 3. ได้คุณภาพเพื่อลดต้นทุนการผลิต 4. มีส่วนผสมที่เป็นพิษต่อร่างกาย ตอบข้อ 4 มีส่วนผสมที่เป็นพิษต่อร่างกาย 4. ผงเนื้อนิ่มมีชื่อทางเคมีว่าอะไร 1. ไบโอคาร์บอเนต 2. แมกนีเซียมคลอไรด์ 3. โซเดียมคาร์บอเนต 4. ไฮโดรคลอไรด์ ตอบข้อ 3 โซเดียมคาร์บอเนต 5. หน่วยงานหลักที่มีหน้าที่หลักในการตรวจสอบคุณภาพของอาหารคือหน่วยงานใด 1. กรมอนามัย 2. สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา 3. กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ 4. กรมการแพทย์ ตอบข้อ 2 สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา 6. ข้อใดมิใช้สถานบริการนันทนาการ 1. ร้านเสริมสวย 2. สถานบริหารร่างกาย 3. สระว่ายน้ำ 4. โรงภาพยนตร์ ตอบข้อ 1 ร้านเสริมสวย 7. คณะกรรมการป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติสังกัดหน่วยงานใด 1. กระทรวงคมนาคม 2. สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี 3. กระทรวงสาธารณสุข 4. กระทรวงมหาดไทย ตอบข้อ 2 สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ชุดที่ 1 หน้า 2 จาก 4 สุขศึกษาม.1 2 8. การใช้ปลั๊กหลายๆตัวเสียงเต้าเสียบตัวเดียวอาจเกิดอะไร 1. ไฟฟ้ารั่ว 2. ไฟฟ้าเกิน 3. ไฟฟ้าสถิต 4. ไฟฟ้าลัดวงจร ตอบข้อ 4 ไฟฟ้าลัดวงจร 9. เต้าเสียบภายในบ้านควรติดตั้งสูงกี่เมตร 1. 1.2 เมตร 2. 1.4 เมตร 3. 1.5 เมตร 4. 1.6 เมตร ตอบข้อ 1 1.2 เมตร 10. อัตราส่วนของการขยายปอดต่อการนวดหัวใจเป็นเท่าใด 1 1 ต่อ 3 2 1 ต่อ 5 3 2 ต่อ 3 4 3 ต่อ 5 ตอบข้อ 2 1 ต่อ 5 11 อาการฟุ้งซ่านขาดการยับยั้งชั่งใจเป็นอาการของโรคใด 1. โรคซึมเศร้า 2. โรคดีซ่าน 3. โรคแมเนีย 4. โรคจิตเภท ตอบข้อ 3 โรคแมเบีย 12. สารเสพติดชนิดใดที่มีฤทธิ์ผสมผสานกัน 1. ฝิ่น 2. กัญชา 3. มอร์ฟีน 4. ยาบ้า ตอบข้อ 2 กัญชา 13. การกอดถึงเด็กที่อายุเท่าใดที่จัดเป็นความรุนแรง 1. ต่ำกว่า 15 ปี 2. ต่ำกว่า 17 ปี 3. ต่ำกว่า 18 ปี 4. มากกว่า 20 ปี ตอบข้อ 3 ต่ำกว่า 18 ปี 14. พิษของงูที่ออกฤทธิ์ต่อร่างกายแบ่งออกเป็นกี่ประเภท 1 2 ประเภท 2 3 ประเภท 3 4 ประเภท 4 5 ประเภท ตอบข้อ 2 3 ประเภท 15 เมื่อเกิดเหตุร้ายในป่าหรืออุทยานแห่งชาติต้องแจ้งหน่วยงานใด 1. ที่ว่าการอำเภอ 2. ศูนย์นเรนทร 3. กรมทางหลวง 4. เจ้าหน้าที่ของอุทยานแห่งชาติ ตอบข้อ 4 เจ้าหน้าที่ของอุทยานแห่งชาติ หน้า 3 จาก 4 สุขศึกษาม.1 3 16 หากต้องการคำปรึกษาในการเจรจาต่อรองเพื่อช่วยตัวประกันต้องติดต่อหน่วยงานใด 1. ศูนย์วิกฤตสุขภาพจิต 2. โรงพยาบาลใกล้เคียง 3. สถานีวิทยุร่วมด้วยช่วยกัน 4. ศูนย์นเรนทร ตอบข้อ 1 ศูนย์วิกฤตสุขภาพจิต 17 เมื่อเกิดเหตุร้ายควรโทรศัพท์หมายเลขใด 1 1133 2 193 3 191 4 199 ตอบข้อ 3 191 18 ข้อใดมิควรปฏิบัติเมื่อเกิดแผ่นดินไหว 1. อยู่ภายในบ้านอย่าออกไปไหน 2. ไม่ใช่ลิฟต์ 3. ไม่อยู่บริเวณทะเล 4. หยุดรถและอยู่ภายในรถ ตอบข้อ 1 อยู่ภายในบ้านอย่าออกไปไหน 19 ข้อใดที่จัดเป็นสารเสพติดธรรมชาติ 1. เฮโรอีน 2. ยาบ้า 3. กัญชา 4. กระท่อม ตอบข้อ 1 เฮโรอีน 20 สารเสพติดในข้อใดที่ออกฤทธิ์ร้ายแรงที่สุด 1. โคเคอีน 2. นิโคติน 3. คาเฟอีน 4. เฮโรอีน ตอบข้อ 4 เฮโรอีน หน้า 4 จาก 4 สุขศึกษาม.1 4 1